โอเคนะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาถามอะไรอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งอันเนี้ย Mini Carnival มันค้างอ่ะผมเล่นไปแบบ เล่นไปปุ๊บ ออกมาเล่นอีกทีก็ได้นะ แต่พออีกทีหนึ่งอ่ะมันไม่ได้ เนี่ยครับมันจะค้างอย่างเงี้ยครับ แล้วพอผมกดแล้วมันไม่ติดอะไรขึ้น ช่วยอธิบายหน่อยครับมันคืออะไร ถ้าแบบคุณออกได้ เอ้ย ถ้าใครรู้วิธีอ่ะ ช่วยบอกหน่อยนะ ผมขอจริงๆเล่นมาไกลพอสมควรอ่ะเวลประมาณ30ไปก่อนผมก็ได้ยากกันแล้วแหละโอเคนะครับ ฝากด้วยนะครับ หาวิธีแก้ผมหน่อย ผมขอร้อง ช่วยด้วย